นี่เลยกำลังจะแอบทานเจวาว่าอยู่คุณผู้ชม <laughs> ทานได้ทั้งวันจริง แต่จริงๆเขาให้ทานแค่วันละซองสองซองพอ แต่ด้วยความที่ว่าเจวาว่าเนี่ยคือทานง่ายรสชาติดี อมใต้ลิ้นแล้วมันแบบค่อยๆซึมไปแล้วเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสดชื่นอ่ะคุณผู้ชม นี่หนีกองมานะ เพราะว่าจริงๆแล้วบางทีต้องท่องบทต้องนู่นนี่นั่น โอ้แต่งหน้าทำผมโอ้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 ขอฉันพักบ้าง พักนี่ไม่ได้ไปไหนนะ พักมาทานเจวาว่า <laughs> ว่าแล้วทานเลยดีกว่า อย่าอิจฉากันนะไม่เอาไม่เอา มีอีกไหมเนี่ย จริงๆก็เยอะอยู่แล้วนะ อร่อยอ่ะ กินอีกได้ไหมอ่ะ เก็บก่อน จะบอกว่ารสชาติดีคุณผู้ชมเวลาทานไปปุ๊บเนี่ย เหมือนเราทานขนมอ่ะที่มีรสชาติกลมกล่อม แต่ว่าความหวานที่ได้เนี่ยเป็นธรรมชาตินะคะไม่ต้องกลัวอ้วนเลยอันนี้ สิ่งที่มิ้นชอบอย่างหนึ่งก็คือ เวลาทานแบบว่าอาหารผิวเจวาว่าปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้ให้เฉพาะผิวขาวใสเต่งตึงดูเด็กลงแค่นั้นนะคะ ระหว่างที่เรารับประทานไปปุ๊บเราจะรู้เลยว่า มันรู้สึกเฟรชชี่มันรู้สึกแบบสดชื่น รู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยมันเป็นความหวานที่เราได้จากธรรมชาติ แล้วเราไม่ต้องกลัวอ้วนอ่ะคุณผู้ชม อันนี้คือผู้หญิงเราจะกลัวอ้วนใช่ไหมอันนี้คือแบบ มันได้ทุกส่วนอ่ะ คือไม่ต้องไปหาอย่างอื่นให้ทานให้ยุ่งยากแล้วแค่เจวาว่าวันละซอง แล้วที่ชอบอย่างหนึ่งคือทานเวลาไหนก็ได้ค่ะ เอาที่คุณสะดวกนะคะ แต่บางคนอาจจะทานตอนเช้าอาจจะทานก่อนนอน ก็คือเอาให้จำได้ค่ะว่าเราต้องทาน แล้วเราจะได้กับตัวเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้อาหารผิวดีๆ มิ้นขอแนะนำนะคะ อาหารผิวเจวาว่าสุดยอดจริงค่ะ อีกซองได้ไหม อันนี้เก็บไว้ดีกว่า อันนี้